สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้การพิมพ์แป้นตัวเลขกับครูเพลงนะคะ การพิมพ์แป้นตัวเลขนะคะ เราจะสืบนิ้วจากแป้นเหย้า เพื่อไปพิมพ์แป้นตัวเลขได้อย่างไร แป้นตัวเลขนะคะจะอยู่แถวที่สี่ด้านบนนะคะ ซึ่งตัวเลขจะเรียงกันเป็นแถว แต่ในการพิมพ์นะคะ เราจะสืบนิ้วจากแป้นเหย้ากันนะคะ เรามาเริ่มจากมือซ้ายนะคะ มือซ้ายแป้นเหย้า ฟหกด เรามาเริ่มตั้งแต่นิ้วชี้นะคะ แป้นดอเด็ก นิ้วชี้พิมพ์หมายเลขห้า ซึ่งอยู่บนแป้นเดียวกับถอถุงนะคะ พิมพ์เสร็จกลับมาวางไว้ที่แป้นเหย้าค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปตัวเลขหมายเลขหกนะคะ หมายเลขหกอยู่แป้นเดียวกับสระอุนะคะ พิมพ์เสร็จกลับมาที่แป้นเหย้าเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนิ้วกลางนะคะกอไก่ นิ้วกอไก่ นิ้วกลางด้านซ้ายนะคะ เราพิมพ์หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่จะอยู่แป้นเดียวกับพอสำเภานะคะ พิมพ์เสร็จกลับมาที่แป้นเหย้าเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนิ้วนางข้างซ้ายหอหีบนะคะ หอหีบพิมพ์หมายเลขสามค่ะ พิมพ์เสร็จนะคะ กลับมาที่แป้นเหย้าเหมือนเดิม นิ้วก้อยนะคะ นิ้วก้อยด้านซ้ายของเราฟอฟันนะคะ พิมพ์สองตัวอักษรนะคะ สองตัวเลขด้วยกัน คือหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง พิมพ์เสร็จก็กลับมาที่แป้นเหย้าเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆคะเวลาพิมพ์นะคะ เราอย่าเกรงมือนะคะ เราสามารถสะบัดข้อมือ เพื่อให้พิมพ์กับตัวเลขที่เราพิมพ์สัมผัสได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาเรียนรู้อีกข้างกันเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นแป้นเหย้าเอกอาสว แป้นไม้เอกนะคะ นิ้วชี้ด้านขวา เราจะพิมพ์หมายเลขเจ็ดค่ะ พิมพ์หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด จะอยู่แป้นเดียวกับสระอึนะคะ พิมพ์เสร็จกลับมาวางไว้ที่แป้นเหย้าค่ะ ตัวเลขตัวต่อไปนะคะ ซึ่งเราจะใช้นิ้วชี้ก็คือหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปด แป้นเดียวกับคอควายนะคะ พิมพ์เสร็จกลับมาที่แป้นเหย้าเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนิ้วกลาง นิ้วกลางด้านขวานะคะ คือสระอานะคะ พอเราพิมพ์เสร็จจากแป้นเหย้านะคะ เราพิมพ์ไปหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าจะอยู่แป้นเดียวกับตอเต่านะคะ พิมพ์เสร็จกลับมาที่แป้นเหย้าค่ะ ต่อไปนิ้วนางข้างขวานะคะ สอเสือ สอเสือนะคะ เราจะสืบนิ้วไปเลขศูนย์ค่ะ หมายเลขศูนย์นะคะ จะอยู่แป้นเดียวกับจอจานนะคะ พิมพ์เสร็จกลับมาวางไว้ที่แป้นเดิมนะคะ ซึ่งตัวเลขนะคะ เราจะใช้แค่ เจ็ดนิ้วนะคะ นิ้วก้อยเราไม่ต้องใช้นะคะ เพราะนิ้วก้อยเราจะใช้พิมพ์ตัวอักษรแถบอื่น เพราะฉะนั้นตัวเลขนะคะ เราไม่ได้พิมพ์ยากอย่างที่เราคิดนะคะ เด็กๆควรจะหัดพิมพ์และก็จำนะคะว่าเวลาเราใช้นิ้วเราสามารถที่จะใช้นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วก้อยได้นะคะ ทุกนิ้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปฝึกฝนแล้วก็ทำกันนะคะ เพื่อการเรียนพิมพ์ดีด เป็นไปด้วยอย่างสนุกสนานนะคะ